ทำไมในหลวงใส่สูทเดินป่า ร้อนก็ร้อน ทำไมใส่สูทเดินป่า เป็นคำถามที่เหล่า กาวหนากับยุวชนคนมุ้งมิ้งนะครับกำลังตั้งคำถามกันอยู่ในขณะนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาข้อเท็จจริงเล็กๆน้อยๆมาเล่าสู่กันฟัง เนาะ นะครับ อยู่ว่างๆเราจะเอาข้อเท็จจริงเล็กๆน้อยๆมาฟาดกระบาลมัน อ่ะ เข้าที่คำถามเลยแล้วกัน ทำไมในหลวงใส่สูทเดินป่า ร้อนก็ร้อน อ่ะ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย บริเวณหน้าอก ผมใช้คำราชาศัพท์ไม่ไม่ค่อยคล่องเนาะ เดี๋ยวผมจะขอใช้คำสามัญแทนแล้วกันนะครับ ที่หน้าอก อ่ะ ที่หน้าอกข้างซ้าย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หน้าอกข้างซ้าย หน้าอกข้างขวา หน้าอกข้างขวามั้งนะครับ จะมีตราของ มูลนิอ่ามูลนิธิชัยพัฒนาอยู่นะครับ ถ้าเกิดเหล่ายุวชนคนมุ้งมิ้งหรือพวกก้าวหนายังไม่รู้จักก็ไป Google เอาซะเนาะ จะมีของตราของมูลนิธิชัยพัฒนาอยู่นะครับ ซึ่ง มันอยู่ตรงนี้แหละ ทำไมท่านต้องใส่สูทเดินป่า สูทที่ท่าน สั่งตัดมาเนี่ย เป็นสูทที่ตัดมาโดยเฉพาะนะครับ มีตราประจำมูลนิธิชัยพัฒนาอยู่ ซึ่งทำไมท่านต้องใส่สูทที่มีตราของมูลนิธิชัยพัฒนาอยู่ด้วย เพราะว่ามูลนิธินี้ ท่านทรงตั้งขึ้นมืออ่าขึ้นมาเอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ไม่ใช่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ เริ่มใช้เริ่มก่อตั้ง ปี สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เป็นวันโลกวันยามก่อตั้งมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ โดยมีในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเป็นประธาน อ่า สูทนี้ไม่ใช่สูทธรรมดา สูทท่าน ผมผมคิดว่าในความคิดส่วนตัวนะครับ ท่านใส่ไว้เพื่อเตือนใจว่า ชัยของการพัฒนาก็คือความอยู่ดีกินดีของประชาชน นะครับ ดังพระราชดำรัสที่ท่านได้พระราชทานไว้ให้เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ ในความว่าชัยชนะของประเทศนี้โดยงานของมูลนิธิชัยพัฒนา นั่นก็คือความสงบเป็นเมืองไทยที่มีความเจริญก้าวหน้า จนเป็นชัยชนะของการพัฒนาตามที่ได้ตั้งชื่อมูลนิธิชัยพัฒนา ชัยของการพัฒนานี้มีจุดประสงค์คือความสงบความเจริญและความอยู่ดีกินดี ตามความคิดส่วนตัวของผมคือท่านต้องการเตือนใจว่าการที่ท่านเสด็จไปในแต่ละที่แต่ละท้องถิ่นเนี่ยเพื่อต่อสู้กับความยากจนความแร้นแค้น เพราะฉะนั้นสูทที่ท่านใส่เป็นเครื่องเตือนใจของท่านนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาบอกความหมายแล้วกันเนาะ ของตราสัญลักษณ์ เดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นให้ดูเนาะของตราสัญลักษณ์ของมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ ซึ่งตรานี้ถ้าเราสังเกตดีๆมันจะมีสัญลักษณ์อยู่สี่สัญลักษณ์นะครับ เริ่มที่หนึ่งนะครับ พระแสงขรรค์ชัยศรี แล้วก็สองธงกระบี่ทุช สามดอกบัว แล้วก็สี่สัง ซึ่งทั้งสี่ความหมายเนี่ยท่านได้ออกแบบแล้วก็ได้ให้ความหมายไว้เองโดยพระองค์เองนะครับ หนึ่ง พระแสงขรรค์ชัยศรีหมายถึงอำนาจ บารมี แล้วก็ความมั่นคงของประเทศ สอง ธงกระบี่ทุช คือการต่อสู้กับศัตรู แล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จนะครับ เป็นชัยชนะ สาม ดอกบัว หมายถึงความสงบร่มเย็น แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็สี่ สังนะครับ หมายถึงความชุ่มชื้น หมายถึงน้ำ หมายถึงความร่มเย็น ความอยู่ดีกินดี เป็นสุขนะครับ อ่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมได้เอามาเล่าสู่กันฟัง เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็แล้วกันก็คือ สูทที่ท่านใส่มีตราประจำมูลนิธิชัยพัฒนาอยู่ ซึ่งก่อตั้งโดยพระองค์เอง แล้วก็ทรงเป็นประธานมูลนิธิด้วย